ไปไสน้อสองพ่อลูกนี่
เบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริ่มแจ่มใส
หาดื่ม หาดื่ม
เราเบิกบาน
<laughs>
หากินก้อยไม่นานก้อยอยู่หันเข้ามา
นี่มึงเจ้าก็สิไปกินก้อยน้ำพ่นซั่นติ
บ่ก็ย่างออกกำลังคือไปสิขึ้นรถไปนอนโอ้ยเขาอิ่มท้อง
บ่ อิ่มหยังเดี๋ยวนี้
ท้องอิ่มแล้ว
หนาวบ่คือว่าไข้
โอ้ยสมัครเสียทั้งเสียงของมึง
เสียงก็เสีย เสียก็เสียงพี่น้อง ชีวิตหมอลำยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็คือหาอยู่หากิน
เอา
หาอาหารการกิน
สอนเลยบิด
หากินข้าวกินน้ำ แต่ว่าคันมื้อใดไป
เอาหลีกข้างรถเด้อ
ใกล้ตลาดก็ดีแหน่จักหน่อยเพราะว่าแนวอยากแนวกินก็สิหลาย แต่ว่ามื้อนี้แนวกินบ่ค่อยหลายปานใดตลาดเขาเจ้าขายแต่ยามมื้อแลงบ่
โอ้ยตัวมัน
เออ
ตลาดแรงแต่ว่านี่จะไปร้านก้อยอยู่ทางนี้เพิ่นมา
พู้นน่ะรู้จักเบิด
เอาเด็กน้องไส้ไปซื้อไฟไปแล้ว
ต้องใช้เด้อเดี๋ยวนี้
อันนี้นี่อันนี้ก็น้องสาวน้องไส้
โอ้ย บ่ได้เถอะเอาเข้าไปคนละทางคั่นน่ะ บอกกันไม่ใช่บึงไปทางเซเว่นพู้น พี่น้องหาอยู่หากินไป หากินนี่ล่ะคือวิถีชีวิตของหมอลำยามมื้อเช้า จกเอาข้าวอยู่ครัว จกเอาข้าวอยู่ครัวแล้วก็ได้แนวอยากแนวกินก็ ขึ้นรถ หาลางหม้อง ไปไสพ่อ อันนี้คุณพ่อหมอแคนนะคะนี่ เป่าเบิดคืนสอดแจ้ง ทางจุ่มหนึ่งก็คืออาบน้ำ อาบน้ำอาบท่า จุ่มหนึ่งก็ หาแนวอยากแนวกิน ปกติแจ๊กกี้ก็ไปแล้วล่ะว่านี่ท่าพระเอกหมด
สูเบิ่งซอยมันก็สูอีหยังจังหน่อย
เป็นหยังอีก
จังหน่อยหีมันก็ล่วง
มันเป็นหยัง
อันนี้ก็บ่เอาแม่เปื้อนมันถิ่มเนาะแลนหา
ทิ่มโลด เจ้าของสิไปนอนนั่นสิเอาเก็บของเก็บสิ่งเก็บของเก็บของดีๆ
มันเหียกระเป๋าก็ได้ว่าเอามันยังบ่เบิ่งสัมภาระกระเป๋าเจ้าของ
โอ้โห แต่ไปหมด กูก็จังหิวข้าวนี่แหละทั้งหิวข้าวทั้งอยากเข้าห้องน้ำ
จมเนื้อกับบักงุ้มกับบักขึ้นเขาละเก็บของบักงุ้มนี่จ้ะ
อิหยัง โอ้ย
อันนี้มึงก็ซื้อติ
นี่หยัง
นี่อะไรดำ
ของยี่อาม
ผู้ให้ให้กันดีเลย มันเลี้ยงปลา
อายุหอยบ่ทันล้างหน้าอยู่
ถ้าอันนี้เหี่ยวก็เก็บเอาเลย
มึงน่าสิวาดหน้าให้แม่เนย
ขึ้นเลยเด็กขึ้นล่ำเลยเด็ก
เอ้ย ขึ้นเป็นแทนข่อยภาคสอง
เออเลือดไหลเลือดไหล ได้อยู่
ตอนแรกว่าสิให้อีขึ้นเอะกูอยากมีภาคสองเด้อมึงขึ้นแทนกูได้บ่
โอ้หาคนขึ้นภาคสองให้ติ
เออ
โอ้ยแต่นางเงือกก็ยังมีสองคนเนาะโอ้แม่นนั่นนางยักษ์เนาะ
นางยักษ์ก็ยังมีสองภาค ฟ้าไฟมันนี่ก็สองภาคคือกัน
ยังได้เจ้าบ่ทันได้สองภาค
เดินทางพี่น้อง